ค่ะกลับเข้ามาติดตามรายการสนามข่าวท้องถิ่นกันต่อนะคะ ใครเคยเที่ยวทิปบ้างคะ
โอ้เดี๋ยวนี้เอารูปเก่ามาลงตลอดแล้วก็เปิด่ดูใน
<laughs> ใช
Facebook อินเทอร์เน็ต
อืม
ทางสถานที่เที่ยวต่างๆ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราไปเที่ยวไม่ได้อะเนาะ
แล้วก็เออ ไม่ได้ <laughs> ไม่กล้าไป
ใช้การเที่ยวทิปในการท่องโลกอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกัน อย่างที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเขาก็มีเที่ยวทิปนะ
ค่ะ อ่า
อันนี้เที่ยวทิปของจริงเลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็จัดแถลงข่าวเปิดตัวสื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว Virtual Trip นะคะ การท่องเที่ยวเสมือนจริง ผ่าน Digital Eye แบบไฮบริดทัวร์ค่ะ นายณัฐพัฒน์สุบรรณประทีปนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะก็ได้ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวสื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว Virtual Trip ค่ะการท่องเที่ยวเสมือนจริงผ่าน Digital Eye นะคะแบบไฮบริดทัวร์ค่ะตามโครงการส่งเสริมการพัฒนาการตลาดและการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงรุกโดยกลุ่มท่องเที่ยวภาคกลางตอนล่างนะคะโดยเที่ยวทิปนะคะเขาเขาใช้ชื่อโครงการนะคะว่า
ค่ะ
เที่ยวทิปเที่ยวทริปนะคะบนเว็บไซต์ของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรีและราชบุรีค่ะแล้วก็เว็บไซต์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ที เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถถ่ายรูปกับรูปภาพแหล่งท่องเที่ยวได้เสมือนเดินทางไปท่องเที่ยวจริงนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะสามารถที่จะอุดหนุนสินค้าของฝากนะคะช้อปปิ้งออนไลน์ผลิตภัณฑ์ชุมชนผ่านสื่อนี้ได้ด้วยโดยจะได้พบกับสถานที่ท่องเที่ยวเจ็ดแห่งได้แก่นะคะการไปนมัสการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองชมอุทยานมังกรสวรรค์ ชมปลาปลาฉลามหายากที่บึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินมัสการพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาใหญ่ที่สุดในโลกพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิค่ะแล้วก็ชมรอยพระพุทธบาทที่วัดเขาพระศรีสันเพชรชาเพชรชารามนะคะตามรอยขุนช้างขุนแผนที่วัดป่าเลไลเรียนรู้กับกิจกรรมงมแห้วที่ชุมชนสมหวังนะคะที่วังยางแล้วก็มีการเยี่ยมชมเรือนกระดองเต่าแห่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยที่ศูนย์ฟื้นฟูวัฒนธรรมไตดำโบราณค่ะหมู่บ้านท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรมไทยดำของชุมชนไทยดำบ้านดอนอีกด้วย